มีอีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดถึงก็คือกรณีที่กลุ่มพันธมิตรนะคะนำโดยคุณสนธิลิ้มทองกุลนะคะ เขากำลังจะปลุกคนลงถนน วันที่สองธันวานี้นะคะซึ่งก็อีกไม่กี่วันนะวันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกแล้ว ก็คือบ้านเมืองมันมาถึงจุดนี้แล้วมันเป็นจุดไหนไม่รู้ การปลุกคนลงถนนเนี่ยดิฉันบอกว่าประเทศชาติจะได้อะไรอ่ะ สิ่งที่ได้ก็คือความความสำเร็จของคุณเพื่อนำไปทำอะไร แล้วก็ปลุกคนต้านคนโดยใช้ชื่อว่านะคะลงถนนนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยออกมาไล่ระบอบทักษิณ คือถ้าจะไล่ระบอบทักษิณเนี่ยฉันบอกว่าคุณก็เคยไล่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าคุณไล่ไปแล้วสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยระบอบทักษิณก็ยังคงหวนกลับมาหลอกหลอนคุณอีกเนี่ย แล้ววันนี้คุณบอกว่าคุณอายุขนาดนี้แล้วขอ พูดง่ายๆว่าขอนำม็อบอีกครั้งหนึ่งก่อนตาย ได้อะไรคะ ดิฉันแค่อยากจะรู้ว่าคุณได้อะไร แต่ที่ได้แน่ๆเลยเนี่ยนะคะก็คือประชาชนก็จะได้รับความเดือดร้อน คือแล้วก็มีพรรคพวกของเขากลุ่มพันธมิตรนะคะที่เป็นสื่อกันอยู่ตาม ติ๊กต็อก อะไรเนี่ยที่ออกมาพูดทำนองว่าเพื่อไทยเนี่ยไปด้อยค่าไปเหยียดหยามไปดูถูกไม่มีละค่ะ ดิฉันพูดเลยนะคะว่ายังไม่เคยเห็นใครไปด้อยค่าหรือไปอะไรเลย ทักษิณต่างหากเขาที่ถูกด้อยค่าและคนที่ ถูกเหยียบย่ำมาตลอดตั้งแต่ปีสี่เก้ามาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็คือทักษิณค่ะ พวกคุณไม่ได้เป็นอะไรเลยพวกคุณไม่ได้แบบบาดเจ็บสะบักสะบอมอะไรเลย นะคะแถมยังมีมีมีคำพูดอะไรหลายอย่างนะที่ฉันรู้สึกว่าเออ ที่ผ่านมาบ้านเมืองที่เกิดความเสียหายขึ้นมามีใครบ้างที่ออกมารับผิดชอบ คนที่รับผิดชอบบ้านเมืองนี้คือพวกเราที่เป็นประชาชนนี่แหละค่ะ ซึ่งดิฉันมองว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่โดยเฉพาะ เจ็ดแปด ปีของรัฐประหารปีห้าเจ็ด ผู้คนมันเข็ดขยาดกันแล้วนะคะกับการที่อยู่ภายใต้รัฐบาลที่บริหารงานไม่เป็น เรื่องโกงกินทำไมจะต้องไปกลัวคะ ในรัฐบาลเนี่ยนะมันมีการคานอำนาจมันมีฝ่ายค้าน แล้วก็ในประเทศเรายังมีกฎหมายอะไรต่ออะไรยังมีองค์กรอิสระตั้งมากมาย ทำไมคุณถึงจะต้องกลัวและทำไมทำไมต้องเป็นคุณนะที่จะมาเป็นกรรมการหรือที่จะเป็นคนที่นำมานั่งนะเป็น คนที่คอยชี้นิ้วบอกว่าคนนั้นดีคนนั้นถูก นะ ทำไมต้องเป็นคุณและถ้าเกิดว่าจะต้องมีการเรียกร้องอะไร นะคะทำไมถึงจะต้องใช้คำว่า มาจำกำจัดระบอบทักษิณระบอบทักษิณคืออะไรฮะ อ่ะดิฉันพูดเลยนะครับบอกว่าถ้าพูดถึงคำว่าระบอบทักษิณ นะคะดิฉันกล้าพูดเลยค่ะว่าระบอบทักษิณคืออะไร ที่ผ่านมานะคะ ระบอบทักษิณคือสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้าน นะแล้วก็อะไรต่ออะไรที่เป็นการเอื้ออาทร หรือแม้กระทั่งหวยบนดินหรือแม้กระทั่งการส่งลูกหลานของชาวบ้านนะไปเรียนต่อต่อต่างประเทศจากการขายหวยบนดิน นะ ทุกอย่างที่เป็นนโยบายของพรรคไทยรักไทยคือระบอบทักษิณค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามคุณว่าระบอบทักษิณคืออะไรคุณก็พูดไม่ถูกคุณก็บอกไม่ได้ ระบอบทักษิณมันไม่มีอยู่จริงค่ะ นะคะเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันมีอยู่จริงคุณจะไล่เขาไปได้เหรอ แล้ววันนี้ที่ทักษิณกลับมานะคะเขาก็บอกแล้วว่าเขาจะมาช่วยประเทศชาติ นะคะคือถ้าสมมุติว่าจะเอาตรรกะแบบเนี้ย มาเพื่อไล่ทักษิณที่ฉันก็ถามว่าวันนี้ทักษิณทำอะไรอ่ะ ถ้าเราจะมองดูเรื่องเกาะกูดก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนยังไม่มีการคุยกันยังไม่อะไรเลยตีฟูขึ้นมาทำไม แล้วบรรยากาศการลงทุนเนี่ยนะฉันบอกว่ามันจะเป็นยังไงอะถ้าพวกคุณออกมาวันที่สองเนี่ย ในขณะที่เรากำลังจะมีกลุ่มทุนเราก็ขณะที่เรากำลังจะมีนักลงทุนที่จะเข้ามาในบ้านเราเนี่ย คุณออกมาแบบนี้ทุกอย่างหยุดชะงักหมดพอทุกอย่างหยุดชะงักปุ๊บ นะเศรษฐกิจมันก็ต้องแย่ลง คุณก็จะโทษว่าเนี่ยรัฐบาลนี้ไม่มีปัญญาทำอะไรทั้งๆที่คุณยืนขวาง เขาเรียกว่าเป็นตัวอะไรที่ขวางคลองอยู่คุณกำลังเหยียบนะคะท่อส่ง นะที่หล่อเลี้ยงประชาชนที่ไปทำให้ประชาชนมีกินมีใช้ที่ไปทำให้ประชาชนมีช่องทางในการทำมาหากินใช่อย่างนั้นหรือไม่ นะคะการจะออกมามันไม่เป็นไรหรอกค่ะมันเป็นสิทธิของคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าออกมาด้วยเหตุผลตรงนี้ดิฉันบอกว่าคุณก็เคยทำมาแล้วไม่ใช่หรือ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีระบอบทักษิณแล้วเนี่ยนะคะคนไทยก็ไม่ได้เคยมีอะไร หรือได้อะไรเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดการกำจัดระบอบทักษิณเนี่ยนะคะมันดีจริงทักษิณมันไม่ดีจริง ทำไมหลายๆปีที่ผ่านมาประเทศเรามันไม่ได้ไปไหนเลย แล้วพอเขากลับมาครั้งนี้นะคะมันก็เห็นวี่แววมันก็เห็นชัดเจนนะคะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงในอะไรหลายๆอย่างแล้วทำไมถึงไม่ชอบ ดิฉันกำลังจะตั้งคำถามว่าคนไทยโกรธอะไรคะ กับผู้ชายคนหนึ่งที่กลับมาพร้อมรับใช้บ้านเมืองอะ ทีนี้มันไม่รู้จะโกรธอะไรมันก็ไปบอกว่าก็ก่อกูดไงมึงจะยกก่อกูดให้กัมพูชา ดิฉันบอกว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยเขาไม่ใช่ควายนะคะ ถ้าทักษิณจะทำอย่างนั้นจริงๆคุณคิดเหรอคะว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเขาจะยอม ไม่จำเป็นต้องไปอาศัยคุณเลย ถ้าอะไรที่มันเป็นเรื่องถึงขนาดนั้นเนี่ย มันไม่มีความจำเป็นต้องอาศัยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งประชาชนทั้งประเทศเขาไม่ยอมละฮะ คุณทำไมถึงดูถูกประชาชนทำไมถึงมองว่าประชาชนเนี่ยเขาไม่รู้เรื่อง ทำไมถึงไปคิดว่าเรื่องอย่างระดับสำคัญระดับนี้มันต้องถึงมือคุณ เออ ทีนี้ในการล้มระบอบทักษิณในครั้งนี้ดิฉันบอกว่ามีหลายคนที่ไม่ได้พูดหรอกค่ะว่าออกมาล้มระบอบทักษิณแต่ก็เป็นตัวขวางและพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับคนพวกนี้อยู่ห่างๆก็คือพวกแดงไปแดกส้มหรือแดงสีตกนั่นแหละค่ะ วันนี้ก็มานั่งพูดนะคะบอกว่าเรื่องของเสื้อแดงเรื่องของอะไร นะมีคนหนึ่งเป็นอดีตนะคะประธานนะคะนปช ออกมาพูดบอกว่า เสื้อแดงไม่ใช่ของทักษิณ คือดิฉันจะบอกว่าเสื้อแดงไม่ใช่ของทักษิณนั้นถูกต้อง แต่ก็ไม่ใช่ของคุณค่ะ วันนี้คนเสื้อแดงถ้าจะมาเป็นเสื้อแดงก็มาเป็นค่ะรักในประชาธิปไตยนะแล้วก็เกลียดพวกรัฐประหารเกลียดการ ใส่ร้ายป้ายสี พวกนี้คือคุณก็เป็นเสื้อแดงแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องมากรอกใบสมัครคุณไม่จำเป็นที่ต้องมีบัตรขององค์ องค์กรอะไรทั้งสิ้น ถ้าคุณรักประชาธิปไตยนะคะคุณสนับสนุนรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็คุณเห็นในระบอบประชาธิปไตยเคารพเสียงข้างมากคุณก็เป็นเสื้อแดงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะจะมาพูดหรือจะจะออกมาให้ความคิดเห็นอะไรกันเนี่ย แล้วลืมไปเหรอคะว่าที่บ้านเมืองมาจนถึงทุกวันนี้พวกคุณก็มีส่วนค่ะอย่าเอาดีใส่ตัว ในตอนที่พวกคุณเคลื่อนไหวในทางการเมืองทักษิณอยู่ที่ไหน ทำไมพอทักษิณกลับบ้านแล้วทุกอย่างต้องถาโถมและโยนไปให้เขา คุณจะโกรธอะไรคะความจริงคุณควรดีใจสิที่มีคนคนหนึ่งที่เสียสละ นะยอมให้พวกคุณด่าอยู่ทุกวันเนี้ย เพื่อจะช่วยบ้านเมืองในที่คุณนั่งด่าเขาเนี่ยคุณยังไม่ได้ทำอะไรให้กับชาติบ้านเมืองเลย หลายคนเห็นบอกว่าพร้อมจะแก่ นะพร้อมจะไปคุยกับรากมะม่วงแล้วก็ยังไม่เบา เลือกตั้งอบจที่ผ่านมานะคะไปพูดในรายการหนึ่ง บอกคนชนบทเนี่ยเขามีรอยเขามีเขามีลอยัลตี้ มีความซื่อตรงภักดีมีความผูกพันเหมือนกับแบรนด์ที่เคยชอบก็เลือกอยู่นั่นแหละแล้วทำไม ผลการเลือกตั้งที่ที่อบจอุดรเนี่ย ในขณะที่ตัวเองก็เคลมความเป็นเสื้อแดงอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นเพราะพรรคที่ตัวเองแอบสนับสนุนคือไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบประกาศออกมาว่าฉันส้มอ่ะ แต่พอส้มแพ้เนี่ยนะคะก็ดิ้นปัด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 เป็นอะไร คือถ้าบ้านเมืองนะคะมันสามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ พวกคุณก็ทำเลยค่ะแล้วเคยทำได้ไหมมีปัญญาไหมขนาดแค่จะจัดตั้งรัฐบาลยังไม่มีปัญญาแล้วถ้าเข้ามาบริหารใครจะไปรับผิดชอบ ใครจะไปฝากความหวังไว้กับคนที่ไม่เคยมีฝีมือกับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ คุณไปสมัครงานที่ไหนก็แล้วแต่บางที่เนี่ยนะเขาระบุไว้เลยว่า ต้องการคนมีประสบการณ์อย่างน้อยกี่ปีกี่ปีนั่นแค่ระดับบริษัทนั่นแค่ระดับของเอ่อการไปทำงานเป็นลูกจ้างแต่นี่คือการขึ้นมาบริหารประเทศไม่มีใครที่เขาจะไม่คิดเลยค่ะว่าคนที่จะมาขึ้นมาบริหารประเทศเนี่ยจะต้องมีความรู้ความสามารถแต่ความรู้ความสามารถนั้นๆถ้าไม่มีประสบการณ์มันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแก่เพราะเกิดนานอย่าแก่เพราะกินข้าวอย่าเฒ่าเพราะเกิดนานค่ะ ออกมาด่าหน้าทำเป็นไปโพสต์นู่นโพสต์นี่จะแดงก็ไม่กล้าแดงจะส้มก็ไม่กล้าส้มกูเนี่ยสมเพชมึงจริงๆเลยมึงอย่าทำ นะคะเดี๋ยวก็จะเสียหมาไปพร้อมกันหมด แล้วมันยังมานั่งพูดอีกนะคะบอกว่าคุณทักษิณซะอีกที่จะไม่ให้ใส่เสื้อแดงก็จริงๆมึงต้องต้องใส่เสื้อสีอะไรทำไม นะคะ ดูถูกคนชนบทค่ะ คือคนพวกนี้ดิฉันบอกว่า ตอนที่คุณขึ้นเวทีพันพันธมิตรชี้หน้าแล้วขับไล่ทักษิณเนี่ยจำไม่ได้เหรอฮะ วันดีคืนดีเนี่ยนะคะเข้ามาอยู่กับคนเสื้อแดงมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่
The dangerous
คุณไม่เคยไปพร้อมกับเรา
groups that we're dealing with now.
เรียกร้องนะให้มวลชนออกมา ชุมนุมกันเรียกร้องเพื่อที่จะให้ทักษิณได้รับความเป็นธรรม ตั้งเวทีไม่รู้กี่เวทีไปไม่รู้กี่จังหวัด เรียกร้องให้ทักษิณได้กลับบ้าน พอถึงเวลาทักษิณกลับบ้านจริงๆแม่งจะตายมึงเป็นอะไรกัน มึงควรจะดีใจดิ ใช่ไหมฮะ ก็อยากจะถามมาว่ามันเป็นอะไรกันถ้าจะให้เดาก็คือ พอทักษิณกลับมาแล้วหาแดกไม่ได้แล้วเอาตรงๆ เอาจริงๆ ถ้าจะนำม็อบมาต้านระบอบทักษิณดิฉันถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าคนมันคิดขึ้นมาได้อะฮะ แล้วก็นำม็อบไปไปไปต้านพวกคุณบ้างเนี่ยคุณจะว่ายังไง คือสมัยนี้มันไม่มีใครยอมใครฮะเขารู้ทันรู้เช่นเห็นชาติกันหมดแล้วอะนะคะ ถ้าสมมุตินะคะว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการที่จะบอกคุณว่าเออ นะการเมืองตอนเนี้ย มันเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้เป็นเพราะบ้านใหญ่เป็นเพราะทักษิณเอาถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันเป็นของทักษิณแล้วยังไง เขาไม่ได้อยู่เมืองไทยสิบเจ็ดปีอ่ะ ดิฉันถามว่าแล้วถ้าคนที่ไม่ได้อยู่เมืองไทยไม่ได้คลุกคลีอะไรกับประชาชนเลย กลับมายังมีคนนิยมชมชอบขนาดนั้นมึงต้องอายตัวเองค่ะมึงกัดลิ้นตายไปเลยค่ะ ทั้งทั้งที่มึงอยู่ตรงเนี้ยอยู่กับมวลชนตรงเนี้ย พอทักษิณมาเท่านั้นเขาหันหลังให้มึงหมดเลย มึงไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของเสื้อแดงได้อีกต่อไป แล้วมึงก็ไม่สามารถที่จะชักจูงคนเสื้อแดงให้ไปชอบไปรักมึงด้วยเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาคนเขารู้ลึกๆว่ามึงอ่ะมันปลอม เอาแค่นี้ดีกว่า ผลการเลือกตั้งมันไม่ได้ชี้อะไรหรอกค่ะ จะบอกเลยนะคะว่าทำไมนะคะเขาถึงเลือกพรรคเพื่อไทย เพราะพรรคเพื่อไทยทำให้เขาเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำได้คิดใหญ่ทำเป็นแล้วก็ทำได้ด้วย การเมืองมามันมันมาถึงยุคตรงที่ว่าประชาชนเขาต้องการให้รัฐบาลเนี่ย นะเข้ามาช่วยกันบริหาร ไม่ใช่เข้ามานั่งกันแย่งกันเป็นคนดีมึงดีขนาดไหนแล้วถ้ากูจะอดตายกูก็ไม่สนใจละค่ะ นะคะ แล้วการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่ฉันบอกก็ยังคงเป็นโมเดลนี้นี้อีกก็ขอขอบอกมึงเลยนะคะ ว่า คำว่าชนะเนี่ยนะมึงมึงเอาไปเผาได้เลยค่ะ มีอย่างที่ไหนคะพวกด้อมพวกติ่ง พอแพ้ก็ไปดูถูกคนอีสานพอแพ้ก็ไปดูถูกคนอุดรบอกคนอุดรเนี่ยนะคะกระจอก แค่สองร้อยก็ไปกาให้เขาแล้วเออมึงเอามึงรู้ได้ยังไง ถ้ามึงมีหลักฐานมึงก็ไปแจ้งกกตเลยค่ะตอนนี้ก็ยังทัน ทำไมดูถูกคนอุดรขนาดนั้น รู้ไหมคะว่าคนอุดรเนี่ยมันไม่ได้มีคือพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้มีแต่คนที่แบบมันจะไปชอบมึง และไอ้ที่มั่นหน้าบอกว่าคนรุ่นใหม่จะเลือกพรรคมึงส่วนพวกคนแก่ๆเท่านั้นแหละที่จะเลือกพรรคเพื่อไทย แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ ไอ้ที่ไปแห่แหนมึงเนี่ยนะคะบ้าความหล่อของพิธาแล้วก็บ้านู่นบ้านี่ก็คือพวกแก่ๆทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็นอีหงทองปีกหัก หรือไม่ว่าจะเป็นแกนนำนะคะอีเจ๊นั่นเจ๊นี่ก็เถอะ คือคนพวกนี้พูดว่ายังไงรู้ไหมคะ ตอนแรกก็สนับสนุนแต่พอมันตระบัดสัตว์ไปจับมือกับไอ้พวกนั้นเท่านั้นแหละ กูก็เลยเกลียดเลยกูไม่เอาแล้วกูจะแดกส้ม ประทานโทษนะคะ ถ้าเกิดว่ามีตรรกะในความคิดแบบนี้ก็เลยจะบอกว่าแล้ววันนี้ที่มึงไปนั่งเป็นฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ย มึงรับได้เหรอฮะ อีฝ่าย นะ วันนั้นเอาเอาเสื้อเอาอะไรต่ออะไรมาเผา